สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมหมู่บ้านตลาดผ้าไหมนะคะ หมู่บ้านผ้าไหมโลกนะคะ บ้านท่าสว่างนะคะ วันนี้เราเข้าจากฝั่งทิศใต้นะคะ ทุกคนเราอยู่ร้านวนิดาไหมไทยนะคะ อยู่บ้านท่าสว่างสุรินทร์ 0846174419 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0846174419 วนิดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ แต่เรามาเห็นผ้าฝ้ายสวยมากเลยนะทุกคน 150 บาทนะคะ มีผ้าฝ้ายด้วยนะคะ น้องจะเอามาไว้ให้ดูด้วย แล้วก็ถอดตีนสวยเลยนะคะ ทุกคนแอดมินก็เลือกไปแล้วอันหนึ่งนะคะ ก็เอาอยากใส่ผ้าฝ้ายบ้างแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ทุกคนเนาะไปดูข้างในดีกว่านะคะ เนี่ยผ้าพันคอสวยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เนี่ยผ้าพันคอ นางผ้าพันคอจักบาทนี่ โอ้150เหรอคะสวยนะทุกคน นี่ ผ้าพันคอสีม่วงนะคะโอ้สีม่วงสวยมากค่ะทุกคน150นะคะ สวยนะคะ เป็นผ้าไหมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านข้างใน เจ้าของร้านเดี๋ยวทักทายนิดนึงหวัดดีด้วยค่ะหวัดดีด้วยจ้าลูกหวัดดีค่ะวนิดาผ้าไหมนะคะ ก็อยู่ตรงทิศใต้นะคะ เดินมาในถนนก็จะมี ผ้าไหมวางยาวเลยนะคะ ทุกคนมาจนถึงฝั่งนี้ เราเลือกเข้าวันนี้เราเลือกเข้าทางทิศใต้ใส่รองเท้าเข้ามาเลยนะคะ เนี่ย สวยงามนะทุกคนผ้าไหมสวยงามมากเนี่ยผ้าไหมท่าสว่างนะคะ วนิดาไหมไทย นะคะ มาเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนมีทั้งสีเคมีสีธรรมชาตินะคะ ไปถึงนู่นเลยนะเนี่ย ดูฝั่งนี้นะคะ น้องเขาผ้าฝ้ายมาไว้ด้วยนะสี นะคะ ราคาก็ ติดต่อกันได้นะคะ บ้านท่าสว่างเปิดขายผ้าไหมเลยนะคะ ทุกคนเป็นหมู่บ้านขายผ้าไหมเลยนะ ขายในบ้านเลย เปิดขายตามบ้านเลยนะคะ ในบ้านตามถนนสวยนะคะ สวยสดงดงามเลย ทั้งสีเคมี และสีธรรมชาตินะคะ เนี่ย เข้ามาเราจะหลงดงผ้าไหมเลยแหละนะคะ สวยจริงๆนะทุกคนสวยมากๆเลย โซนทิศใต้นะคะ ทุกคน เพิ่นเปิดพัดลมให้พร้อมเด้บ่ฮ้อนเด้ค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราพาชมนะคะ ทุกคนเนาะสวยจริงๆนะคะ อ้าว เดี๋ยวพาชมผ้าไหมก่อน <coughs> อาทิตย์นี้จะไม่ได้อยู่ในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เพราะว่าเรา จะไปอำเภออื่นนะคะทุกคน เราก็เลยจะขอมาเก็บงานผ้าไหมที่ท่าสว่างไว้เลยนะคะ เนี่ยลายนี้สวยมากเลยทุกคน โอ้โห เนี่ย สวยจริงๆนะคะ ร้อยสีพันลายจริงๆนะคะ ก็จะ มีที่ผ้าถุงเย็บ สวยงามนะคะทุกคน โอเค ในร้านนะคะ แล้วก็มีผ้าแบบผ้าตัดเสื้อก็มีนะคะ เนี่ยตัดเสื้อก็มีแล้วก็ เข็มขัดนะคะเงิน เข็มขัดทองแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้านเดียวกันบ่แม่ หรือว่าคนละร้าน
โอ้คนละร้านจะได้ดูตรงไหนได้หมดค่ะ
คนละร้าน โอ้ค่ะขอบคุณมากค่ะ เนี่ยนะคะแม่ก็มานั่งขาย อันนี้มันเป็นผ้าอะไรแม่ผ้าคลุม
อันนี้มันเป็นผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่เนาะ
จ้ะ
แต่เป็นผ้าไหมเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นผ้าแกมแพร
อ๋อ อ๋อผ้ากักฝ้ายแกมแพรนะคะ เนี่ย ไปร้านติดต่อกันเลยนะคะทุกคนดูร้านไหนก็ได้เพราะว่าเปิดกว้างนะคะท่าสว่างไม่ได้ห่วงอะไรนะทุกคนก็มาถ่ายทำกันได้เลยแล้วก็มาดูนะคะชอบใจก็เลือกไม่ชอบใจก็ เอาที่ชอบใจแล้วก็ <laughs> เงิน ในกระเป๋านะ พอเลือกได้นะคะทุกคนผ้าไหมนะคะสี เคมีสีธรรมชาติก็ขึ้นอยู่ที่ลวดลายนะคะแล้วก็การถักทอของผ้าไหมด้วยนะคะว่า จะ และแต่ราคานะคะราคาขั้นต่ำก็ จะเม็ดลงมานิดหนึ่งนะคะทุกคนก็จะ ขึ้นอยู่กับลายของไหมด้วยแล้วก็ การโทนะคะออกลายมัดหมี่กันนะคะทุกคนเนาะ แต่ผ้าไหมอันนี้ของคุณศรีสุดาไหมไทย นะคะ ตรงจุดนี้สวยงามเลยนะคะทุกคนมาเลือกชมกันได้นะคะแอดมินจะเก็บเป็นจุดๆให้ไว้นะคะ แล้วก็ เนี่ย ทุกร้านเลย เนี่ยเป็นผ้าเอิร์ธโทนนะสวยงามนะทุกคน สีธรรมชาติยกดอกนะคะ อันนี้เขาจะยกดอก เม็ดมะยมหรือว่าเนี่ย ยกดอกพริกไทยยกดอกลูกแก้วนะคะ เพื่อให้ สวยงามยิ่งขึ้นให้เกิดลวดลายนะทุกคนเนาะให้เกิดลวดลายนะคะ เนี่ยสนใจแวะมานะคะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ ค่ะที่นะ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเนาะก็จะไม่มี เขาจัดระเบียบได้แบบสะอาดเรียบร้อยเลยนะทุกคนสะอาดจริงๆเนี่ย แบบตั้งแต่เราเดินเข้ามานะ ถึง สุขลักษณะมากเลยนะทุกคน นี่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านผ้าไหมอีกร้านนะคะ ก็จะมีเสื้อมี เนี่ยเสื้อผ้าไหม นะคะ ขออนุญาตถ่ายด้วยจ้า นี่นะทุกคน โอเคค่ะโอเคค่ะ นี่นะคะทุกคน ไป เก็บให้ชมกันนะคะร้านนอนนะทุกคน จ้ะไม่เป็นไรค่ะ โทษด้วยโทษด้วย เนี่ยมีกระเป๋า นะคะ ค่ะก็ ค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามา เก็บบรรยากาศนะคะชมผ้าไหมสวยๆนะคะในบ้านท่าสว่างตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับสาระน่ารู้และความเพลิดเพลินจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสนใจผ้าไหมนะคะเรามาได้ที่บ้านท่าสว่างนะคะตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะ ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมเป็น EP ที่ 2 ต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็น EP แรกนะคะ ของวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ